มามาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวเด้อวันนี้มันกินในห้องแอร์พุ่นเด้ <laughs> โอ้ย มันร้อนเนาะเบิ่งเด้อมื้อนี้ใส่เสื้อเขียว โบสีชมพู แต่มันก็มีความหมายเด้อค่ะ เขียว เขียวชมพู เป็นสีประจำโรงเรียนที่ครูตุ่นสอนนะคะเนาะ มากินข้าว กินกับหยังล่ะ กินกับลาบหมูจ้า ลาบหมูครูตุ่นเฮ็ดเอง แต่หากบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผักค่ะผัก ผักลวก มีทั้งกะหล่ำปลี มีทั้งข่าอ่อนนึ่ง มีหน่อไม้ มีดอกข่าพร้อม นี่ ดอกข่านึ่ง มีทั้งดอกข่าสดด้วยค่ะ ดอกข่าสดก็มี นี่ๆๆๆ ใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดสิย่ำขาดบ่บุ มะเขือเปราะ โอ้ย มีแต่อยู่บ้านครูตุ่นทั้งนั้นเด้นี่ บ่ได้ซื้อจักอย่าง หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุง อันหน่อไม้นี่ก็บ่ได้ซื้อค่ะ มีเก็บมานั่นเอง ปลูกไว้อยู่ริมคลอง นี่ค่ะ นี่ๆๆๆๆ นางเอกคืออันนี้ เป็นหยังคือว่าเป็นนางเอก เพราะมื้อนี้ครูตุ่นสิเว้าเรื่องนี้ล่ะ เรื่องผักอันเนี้ย ผักอันนี้ตะกี้ครูตุ่นบ่กิน ตุ่นเหม็น เดี๋ยวนี้เนี่ยปลูกไว้เลย ดอกข่า อันนี้ข่าสด นางเอกเด้อค่ะ นางเอก ผักหยังเอาฮู้บ่ ยังบ่เฉลยดอก หน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานก็ปลูกอยู่บ้าน กิมซุง กิมซุงฟ้าวไปตัดออกมา ย้านเขาลัก <laughs> ย้านเขาลัก ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ มีแต่แนวแซ่บๆ เดี๋ยวครูตุ่นกินจักหน่อยก่อน สิให้ไปฟังสรรพคุณของอันผักอันนี้ อยากฮู้บ่ผักหยัง มันคล้ายๆ พลู อ้าปาก <laughs> มันคือผักคาวทอง บ้านครูตุ่นเอิ้นผักคาวทอง บางหม่องก็เอิ้นบ่คือกันค่ะ เดี๋ยวไปฟังสรรพคุณก่อนนะคะเนาะ แล้วจั่งค่อยมากินต่อเด้อ ผักคาวทอง พลูคาว ก้านตอง เข้าตอง คาวตอง พลูแก แต่ละภาคแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่สรรพคุณค่ะ เรามาฟังสรรพคุณเล็กๆ น้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ครูตุ่นไปค้นคว้ามานะคะ สรรพคุณตามตำรายาไทย ตามตำรายาไทยนะคะ ทั้งต้น มีรสเผ็ด มีกลิ่นคาวปลา เป็นยาเย็น แก้กามโรค น้ำเหลืองเสีย ทำให้แผลแห้ง ออกฤทธิ์ต่อตับและปอด ใช้เป็นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ขับปัสสาวะ รักษาปอดอักเสบเป็นหนอง หลอดลมอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ไอ รักษาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ไตอักเสบบวมน้ำ เต้านมอักเสบ ลำไส้อักเสบ แก้บิด แก้ริดสีดวงทวารภายนอก ใช้แก้พิษงู แมลงกัดต่อย แก้โรคผิวหนัง กลากเกลื้อน ฝีอักเสบ ทาภายนอกให้เลือดมาเลี้ยงผิวหนังในบริเวณนั้นมากขึ้น อันนี้ทั้งต้นนะคะ ทั้งต้น เดี๋ยวครูตุ่นเอาให้ดู นี่อยู่บ้านครูตุ่นนะคะเนี่ย ทั้งต้น ทั้งต้นมันก็คงต้องรวมทั้งหมดเนาะ ทีนี้ใบค่ะ ใบ ใบมีรสเผ็ด มีกลิ่นคาว มีกลิ่นคาว มีกลิ่นคาวคล้ายๆคาวปลา มันมีสรรพคุณแก้กามโรค ทำให้น้ำเหลืองแห้ง ทำให้แผลแห้ง แก้โรคผิวหนังทุกชนิด แก้เข้าข้อ ทีนี้ทั้งห้าอย่างในต้นนี้ ก็คือ ต้น ใบ ดอก ผล ก็ราก เขาบอกว่านำทั้ง5อย่างนี้มาปรุง หรือกินแก้โรคเรื้อน แก้มะเร็ง คุดทราช และโรคที่เกิดตามผิวหนัง แก้น้ำเหลืองเสีย แก้กามโรค ทำให้น้ำเหลืองแห้ง
เป็นอย่างไรคะ ฟังสรรพคุณของผักคาวทองจ้ะ มีประโยชน์หลายๆเนาะค่ะเนาะ อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ครูตุ่นไปเบิ่งนะ ก็บอกว่ามะเร็งแล้วก็ไวรัสนะคะ เขามีฮอดสกัดฮอดน้ำนะคะ น้ำผักคาวทองเนี่ย สกัดขาย ดูในเว็บไซต์มีอยู่ค่ะ ประโยชน์หลายเลย ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำวิจัย แต่บางคนจะมีของไทยเรานั่นแหละ บางคนที่เขาขอจดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับยาที่มีผักคาวทองผสมนะคะเนาะ มีอยู่ รู้สึกจะอ่านเจออยู่ค่ะ ปลูกไปด้วยค่ะนะ ปลูกง่ายง่าย ขอเดียว มีแค่ขอเดียวเนี่ย ก็ขึ้นยอด คักขึ้นอย่างหนึ่งค่ะ ก็มีประโยชน์ มีประโยชน์ที่ครูตุ่นเอามาลงคลิปให้เบิ่ง ขับลมกระจายลม ดีมาก <laughs> มะเขือเปราะ ผักทั้งหมดปลูกเอง ซื้อแต่หมู เดี๋ยวกินใบนี่ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิว่าเอามาให้หยังบ่กิน ใบมะกรูด ยำได้อยู่ แต่ว่ายังบ่เฒ่า ยำได้ ผู้ใดยังบ่มีก็ปลูกไปเด้อจ้ะเด้อ ผักคาวทอง ผักคาวตอง ผักพลู พลูคาว โอ้ มีหลายชื่อค่ะ อย่างที่คุณตุ่นว่ามานั่นแหละ แล้วคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวครูตุ่นสิไปรีกิน ครูตุ่นอายหมู่กินคำใหญ่หลาย แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้โชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน โรคโควิดก็ให้มันไปไกลๆ ให้มันไปอยู่ดาวอังคารบนโรคโควิดน่ะ จักเป็นมาอหย่างมาโลกมนุษย์เนี่ย เขาบ่ได้ต้อนรับนะคะเนาะ มันไปโลด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย